ในคลิปนี้นะครับพี่ก็อยากจะรู้ว่าน้องๆทุกคนที่ดูพี่เนี่ยอยู่จังหวัดไหนกันนะครับส่วนพี่เนี่ยอยู่จังหวัดนครปฐมนะทุกคนก็ใครที่อยู่จังหวัดนครปฐมแบบจังหวัดเดียวกับพี่เนี่ยก็กดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ด้วยละกันนะพี่ขอคนละหนึ่งไลค์เลยกด sub ด้วยนะเว้ยไม่ใช่มึงกดแต่ไลค์กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะคนอื่นจะได้มาดูช่องพี่กันเยอะๆนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเศษอะไรไม่รู้มันกระเด็นมาเมื่อกี้นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับทุกคนว่าทุกคนอยู่จังหวัดไหนนะโอเคก็คลิปในวันนี้นะพี่ก็จะมาเล่นของคอมโบกันอีกแล้วนะก็วันนี้นะพี่ก็จะมาเล่นหมัด Electric Claw กับดาบดาบอะไรนะดาบนี้เลยสามดาบนะครับนี่เลยคือเป็นดาบในตำนานนะทุกคนเป็นดาบยอดฮิตในตำนานครับมีชิซุยซันไดแล้วก็อะไรนะวานโดเออไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าก็เดี๋ยวผลเนี่ยก็ต้องเล่นเป็นผลมืดนะทุกคนสำหรับสายดาบไม่ต้องมืดอยู่แล้วนะก็เซตเป็นประมาณนี้นะครับผมโอ้โหแล้วกูเล่นเผ่ามิงด้วยจะรอดไหมเนี่ยคือจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับไม่อยากเสีย Robux แล้วก็เสียเงินม่วงนะครับไม่เป็นไรครับนี่ระดับ PerKunGz แล้วโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนนะในคลิปนี้พี่จะไม่ตายแน่นอนถ้าตายนะพี่ให้เองคนละร้อยเลยใครที่ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์อ่ะพี่พูดจริงด้วยนะพี่ไม่บิดนะแต่ก็ก่อนจะไปดูพี่ล่าค่าหัวเนี่ยทุกคนพี่ก็ฝากร้านขายไก่ตันพี่หน่อยแล้วกันนะ นี่ก็คือร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะทุกคน PerKunGz Shop นั่นเองนะทุกคนก็เข้ามาสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเรียบร้อยเลยเลื่อนลงมาก็จะเจอสินค้ามากมายนะทุกคนผมแนะนำเลยก็คือเผ่าปลา วี สี่ นะทุกคนไอ้พวกขั้นสิบเนี่ยคือขายดีหมดนะอันนี้ก็ขายดีนะทุกคนเป็นกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ มีเกลือนะแต่ถ้าเกิดสุ่มได้เนี่ยเราก็ได้ วี สี่ ขั้นสิบนะทุกคนราคาแค่ห้าบาทเองนะโคตรคุ้มแล้วก็มี ไอ ดี แท้ Minecraft ด้วยนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้อย่าลืมมาซื้อกันด้วย สิบเจ็ด เอ็ม อ่ะคนดูน่าจะไหวว่ะมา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 น่าสนใจอยู่ สิบเจ็ด เอ็ม น้องพี่เอ็งอยู่ไหนเอ๊ะคนไทยชัวร์เลยเล่นซุยๆอย่างนี้แต่กูอยากได้สักตัวทุกคนหุย ตัวนี้น่าเอาจัดอืมกูเสือกเลยละกันมา มา ไอ้ผามึงมานี่ไอ้ผาไอ้ผา นี่ไงนี่ไงโดนปั่นกระโปกปั่นกระโปกอะมึงรู้จักไหม โอ้โหเล่นเผ่ามิงต้อง save นะทุกคนใจเย็นๆ โดนโอ้โหบินขึ้นไปนู่นเลย นี่ไงมึงจะหนีกูไปไหน มึงจะหนีกูทำไมมึงจะหนีกูทำไมน้อง มานี่ อืมโอ้โหเคน นี่ดันดิดัน สวย โดนกูทุ่มเอ้ยโอ้โห เบื่อพวกเล่นผลพาจริงๆเลยว่ะมันมันชอบเล่นแบบเนี้ย คนส้นตีนนะครับ นี่นี่นี่ สวยกูเผาตื่นเลยแล้วกันมา มา อืม ตายซะตายแน่อันนี้เรียบร้อยครับหัวแตกมาครับน้องมา โอ้ไม่เปิดดิกูซาเผาตื่นนะเว้ย เอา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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วทำไมเหมือนกูโดนลุมเลยวะอืมนี่โอ้ยโอ้ย ไอสัตว์แม่งไม่มีเผ่า safety มากพอนะทุกคนมันก็เลยตายนะโอ้โหแล้วกูเสียร้อยหนึ่งให้คนดูไม่กูไม่ให้
MARU SHOP ร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
หรือกูต้องเปลี่ยนเผ่าวะคนดูหรือกูต้องเปลี่ยนเผ่าจุกเลยแล้วกันมาเดี๋ยวเปลี่ยนเผ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเผ่านะครับ ไม่งั้นสู้ไม่ได้จริงผมพูดเลยว่าสู้ไม่ได้จุกจุกจุกระดับตำบลครับวิ่งวิ่งวิ่งยาววิ่งยาวเดี๋ยวเรามาสุ่มเผ่ากันดีกว่านะเราต้องสุ่มให้ได้เผ่าเผ่าปลานะทุกคน เป็นที่อะไรมึงเนี่ย เฮ้ยได้แล้วมามึงมามึงไม่รอดแน่แค่นั้นแหละกูยอมเสีย Robux แค่รอบเดียวแค่นั้นแหละ โดนใครไม่รู้เนี่ยเอ้ยเอาพระก็ได้เอาพระ สวย อืมนี่นี่นี่ มันเป็นที่อะไรกับกูวะฮะ เฮ้ยหนีหนีหนีเปิดเปิดเปิดทางให้กูสวย อ้อ รอแล้วรอแล้ว สวย โอ้ยไอ้เหี้ยกดผิด ไปไหนน้องไปไหนน้องไปไหน
Nope.
โอ้ยไม่โดนได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ย สวยตายไหมโอ้ไม่ตายกูโดนล้านแน่ไอ้เหี้ย เรียบร้อยเกือบแล้วแม่งจะล้ากูสภาพมึงก็ได้แค่นี้แหละมานี่มามามึงมา มาเคลียร์กูเหอะวะ โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ สวยสวยตายไหมน่ะ สวยสวยสวยน้อง เรียบร้อยหัวแตกกูไล่ตั้งนานโคตรเหนื่อย มากูมา อะไรอะไรอะไร อุ้ยเชี่ยเชี่ยโอเคครับ เล่นโยรูด้วยว่ะมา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  อืมมานี่นี่นี่คอมโบมั่ว หุ้ยเกือบโดนเกือบโดนกู เกือบโดนกู นี่ไงเรียบร้อยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งจะตายอีกตัวหนึ่งจะตายไปสัตว์ขึ้นไปโอ้โหมันเปิดเผาคนดู จบจัด อู้แรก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 อะไรวะอ้าวโดนลัดไอ้คุย โอ้ยมึงก็ไปเพิ่มเลือดให้มันน้อยโง่ เอ้ยเอ้ย เคมา เอ้ยมันโดนมันโดนโดน skill ผมเรียบร้อยมาดิมาดิมาดิ ซัดขึ้นไปข้างบน เฮ้ยออกออกออกสวยผมออกทัน โอ้โห กูเบื่อผลประตูอ่ะไอ้เหี้ยมันจะอัปเดตแบบนี้มาทำไมวะ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยจะได้จะได้ผมได้เอ้ย แม่งขัดกูทุกรอบไอ้สัตว์ดูดแม่งไอ้เหี้ยดูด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  อืมกูนี่ไงนี่ไงตายไปซะแม่งขัดกูดีนัก มึงอะไรนักหนาฮะ อะไรนักหนาอะไรนักหนา ขัด skill กูด้วย ได้เดี๋ยวมึงเจอกูเหี้ย มึงก็ตายอยู่ดีคือจะยุ่งทำไมวะน้องโคตรงง คือเอาจริงนะแอดมิน Blox Fruits มึงไม่น่าอัปเดตเผ่าตื่นเข้ามากูพูดตามตรงเลยนะมันแบบ เกมมันเละจัดอะ โอ้รำคาญว่ะ nerf หน่อยก็ดีนะไอ้เหี้ย เอาเหี้ยนี่แหละ เรียบร้อยครับกูได้คิวโอ้ย ไอเนี่ยหลายรอบแล้วไอเนี่ยคือโอ้โห มึงหลายรอบเหรอมึงหลายรอบมั้งเหรอฮะถ้ามึงหนึ่งหนึ่งมึงก็แพ้มึงหนึ่งหนึ่งมึงก็แพ้มาดิ เอาเป้า เอาเป้าเอาเป้า หนึ่งหนึ่งก็แพ้กูนี่นี่ เอาเอาเอา โอเคครับรีบออกรีบออก สวยผมออกได้ รอดแล้วรอดแล้ว อ้าวโดนกูครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหัวแตกแม่งโกนส้นตีนดูดีนักคือบวกทั้งคลิปอะคลิปเนี้ยบวกทั้งคลิปสู้โคตรนานกว่าจะได้แต่ละคิว อืมแอดมินมึงอัพอะไรมาวะ เอ้ยไม่ต้องลุมไม่ต้องลุมเป็นที่อะไรกันงงว่ะ โอ้ เดี๋ยวมาดูได้เอ้ยหืม นัดเดียวแท้ๆนัดเดียว โอ้ยเข้าประตูหนีไปก่อน เย้ย เออเออเอออืมนี่ไงตายเรียบร้อยหัวแตกไอ้โง่ อืมลุมกูดีนัก เดี๋ยวมันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่ไงนี่มันต้องเล่นแบบนี้ไว้น้อง โอ้ยเอา เรียบร้อยครับเฮ้ยเข้าโดนใครอ่ะน่ะ เอ้ยพุ่งออกก่อนพุ่งออกก่อน โอ้โห โดนโดนใครไม่รู้ แต่เอาก่อนจังหวะเนี้ย เออหัวแตกโดนเต็มๆผมเก็บไอ้นี่สามรับสามเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวมันละโอ้ยแหลกแหลกแหลก ไม่แหลกดิปิง อืมนี่นี่อ๋อนั่นเนี่ย โดนขัดตลอดโอ้โหกูโดนลมหมดเนี่ยเกินไป เกินไป นี่ไงเรียบร้อยหัวแตกไหมเอ้า เฮ้ยมันรอดมันรอดมันรอด โดนไหมโอ้ อ้าวเชด เอาตาย <laughs> แปลงร่างไปก็เท่านั้นแปลงร่างไปก็เท่านั้นเฮ้ยเอาอีกสักตัวหนึ่งอ่ะมามามาอีกสักรอบหนึ่ง มานี่มึงจะไปไหน นี่ไงรู้จักเปล่านี่ ปาบอลลงไป ตายอุ้ยเอา นี่เอาโอ้โหขัด skill สามดาบกู ขัดได้ยังไงฮะขัดลงได้ยังไง เอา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 หมาตัวไหนหมาตัวไหนอยากลองหมาตัวไหนอยากลองนี่ไงหัวแตก เอาได้อีกได้อีกว่ะคนดูได้อีก โอ้โหของชอบพี่เลยแบบเนี้ยของชอบพี่เลย ราคาหัวพี่ก็กลับมา สามสิบ เอ็ม เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่โดนมันฆ่าไปยกใหญ่นะทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยแล้วกันนะใครอยากให้พี่เล่นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมไปร้อนในครับจุ๊บมั่ว
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนน